ปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต คมกิจ ชัยพันโท ณัฐพลเจริญบุญมี ทวีศักดิ์อ่อนภูเขา ธนาวุฒิอินถาวร ธีรพลทิพประวัติ ปัตภีขันขะ ปณิธานธานนท์ พานุสิทธิ์ยี่สุน ภูมินเพียพัก เมธาวีผลแก้ว วรวุฒิอินทรัตน์ วัชระวัฒโสภา สุภเลิกอินทิจันทร์ สุทัศน์นามเกต สุริยาแสงมณี อนุวัฒน์อินทรักษา อธิพัฒน์สิงห์ชัย กรพัฒน์เดชาภูมาพันธ์ จักรพันธ์เหมือนเหลา จีรศักดิ์โมรา เจษฎาคำพา ชัดชัยชัยงาม ณัฐวุฒิราชสีห์ ทรงฤทธิ์ศรีชัย ทัชกรเหมทุลิน ณัฐพงษ์ธรรมเมืองคุณ ปมินวันสวัสดิ์ ปิยวัฒน์สุวรรณชัยรบ พัชรกรทุ่มโส พัชริดาพันธนาม พิเชษพุทธชาติ พีรพลธรรมชัย พานุวัฒน์บิดร ภูวดลสุธาบุญ เมธนีมะเดื่อ ยุทธการสุริยวงศ์ ยุทธนาหารธงชัย วรารัตน์มีภูคำ วิชิตสมนึก สิริยนต์คำภูนิต สมคิดทองสำราญ สมจิตนุชสูงเนิน สุภานุวงศ์เบ้าทอง สุรศักดิ์รัตนชัย อภิสิทธิ์พรหมสมบัติ อภิสิทธิ์สิริโสม อัธพลวายอดรัก กฤษดาพ่อชัยราช แคทลียาอุปถัมภ์พานัน จักกิจกลางวาปี จักกิจศิลปราช เจตแก้วทอง เจริญจำปาเงิน ดิลกโพนศิลา เดชนลินทร์อุปรี ธัญญสแบงมาน ธีรณัฐอิทธิฤทธิ์ ปนัดดาอ่อนสุรทุม ป้อมเพชรไตรวงย้อย ปิยะอุตสาพรม พงศธรสารสมัคร พิษณุทองวัน ภูสนะขำต้นวง รามสิทธิ์คำสุโพ ลัดดาก้องเวหา วัชรกรจงจอหอ สุพนัทพรหมประดิษฐ์ สมพงษ์โสลิน สันติดอนไพร ศิลาวันโพธิวงศ์ สุทธิพงศ์สุริยวงศ์ สุธีศรีไพร สุริยาชัยคำพา อดิเรกสารหารธงชัย อนุชิตขันบรรจง อธิวัฒน์ขจรเกต กรันบุญเกิด กิษณะนาโควงศ์ กรุณสินชัย กิติศักดิ์คำชนะ กิติชัยมารศรี จักริดเฮงสวัสดิ์ จักรพงษ์ชัยสมภา จักรพันธ์คำพิมพ์ จักรเพชรปฐมพันธ์ จักรีอินทศรี จิรวัฒน์พรหมสุรี จิรศักดิ์ปุราธกา จิรพงษ์แสนคูณ จิรายุสุวรรณหาร จิรวัฒน์สัทธาผล ชนะศักดิ์พลชา ณัฐพงษ์อ่อนชาติ ดำรงรัตน์บุญภักดี ทรงกฎสุวรรณเขต ทัศนัยหรดี ทัศนัยการุณ ธนราบรัตนบุภา ธนากรยุรพันธ์ ธีรวัฒน์ปัสพล ธีรพันธ์หอมหวน ณัฐวุฒิช้างสาร นันทวุฒิเชื้ออ่อน นำพลผิวทอง นิยมกลางถิ่น พุทธนาถศรีมุกดา บดินทร์สมหวัง ประกรณ์ศรีริน ปวินรักษาแสง ปริชาติเขตสูงเนิน ปิยณัฐแสงนนท์ พงศิริกาญจนกันโห พงศิริบุญค้ำ พลวัฒน์กาวัน พันลบวรรณพัฒน์ พิทักษ์รักษาพล พินิจเจริญชัย มนตรีสังกฤษ มนตรีอนุพักษ์ มังกรสังศรีรัง รณชัยเหลาพรม วัชรพงศ์ศรีภระ วิชัยดาโรธ วินยูชนนิยมการ วิทูลประหยัด วิรุณนาสุอิน วิสิทธิ์แขวงเมือง วีรศักดิ์ศรีสะอาด วีรยุทธ์หันโพ วีรศักดิ์นพเคราะห์ วุฒิชัยโพแสง วุฒิพงษ์คมสอน วุฒิพงษ์จันทนาม สารติพงษ์ประจัน สถาพงษ์พึ่งพรม สารติพงษ์พงศิทธิศักดิ์ สำลิดแข็งแรง สุขวิทย์แสงทอง สุทธิพรผางจันทร์ สุรเชษฐ์ลายา สุรเดชบุญจรัน สุรเนตรเชื้อวังคำ สุวิทย์โพเมือง เศรษฐวุฒิระวังใน แสนเมืองวันสืบ ธนากรยุรพันธ์ ธีรวัฒน์ปัสพล พีรพันธ์หอมหวน ณัฐวุฒิช้างสาร นันทวุฒิเชื้ออ่อน นำพลผิวทอง สุทธิพรผางจันทร์ สุรเชษฐ์ลายา สุรเดชบุญจรัน สุรเนตรเชื้อวังคำ เศรษฐวุฒิระวังใน อธิวัฒน์ติงสะ อนิรุตขุนพรหม อนุรักษ์นามรักษา อนุวัฒน์แท่นจันทร์ อมรินทร์ดันมีแก้ว อวิรุธเลิศสงคราม อธิวัฒน์เชื้อตาเคน